ใช่ ฉันไม่ได้แย่เพราะ เงินที่ฉันได้รับจากฮอลลีวูดน่ะ จะถูกใช้เพื่อซื้อบ้าน เนื่องจากบ้านที่นี่มีราคาสูงเกินไปน่ะ อ๋ออ๋อเรื่องนั้นเกี่ยวกับมันแล้วเหรอ ตอนนี้ก็ผ่านไปตอนบ่ายแล้ว เธอควรจะหิวแล้วนะ คุณไป เราไปหาทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันเปล่า หืมอืมน่ะอาหารเหรอ ฮะ ไม่เป็นไรประธานลู่ฉันไม่หิวน่ะ อ๋อแย่ละ <laughs> คุณเนี่ยนะ มีร้านสเต็กอยู่ใกล้ๆนี่น่ะ ซึ่งอร่อยมาก คุณอยากลองดูไหม เออคือ ฉันอาศัยอยู่ในต่างประเทศมาหลายปีแล้วน่ะ แต่ฉันก็ยังไม่อยากทานอาหารตะวันตก ประธานลู่ฉันมีร้านอาหารเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่งแถวๆนี้น่ะ เสิร์ฟอาหารดีๆด้วย สนปะ มาลองดูกันเถอะนะ ปลาย่างคุณยาย โอ้โหร้านดีเนาะ ที่นี่แหละคือหนึ่งเดียวที่มันยังอยู่เยี่ยมหืม ขอโทษนะคะ ขอสองที่ค่ะ อ๋อเชิญจ้า หนูจะทานอะไรเหรอจ๊ะ แล้วคุณชายล่ะ จะทานอะไรคะหืม พี่สาวคะ หนูขอเอาปลาย่างตัวใหญ่ให้หนูหน่อยค่ะ โอ้ได้ได้ได้ เครื่องเคียงขอเป็นเต้าหู้ มันฝรั่ง หัวไชเท้า ดอกกระหล่ำปี และผักใบเขียวนะคะ โอ้ เอาโอเค โอเค พี่สาว เนบโปรดเพิ่มถั่วงอกให้ฉันด้วย ฉันชอบถั่วงอกมากๆเลยค่ะ โอเค โอเคจ้า พี่สาวคนนี้จะให้ถั่วงอกคุณคุณหนูเพิ่มแล้วกันนะ หืมมีอะไรเหรอคะประธานลูกจ้องฉันอย่างนั้นน่ะ ประธานลูก มีอะไรติดอยู่บนหน้าของฉันเหรอ ฮะเออผมไม่มีไม่มี หืมเป็นเรื่องของเขาวะ บรรยากาศในร้านอาหารนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีนัก ประธานลู่อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เพื่อประโยชน์ของอาหารจานนี้น่ะมันอร่อยมากเลยนะที่บอกให้ ฮึม ฉันไม่แปลกใจมากหรอกที่คุณพาฉันมาที่ร้านอาหารประเภทนี้น่ะ หวังว่าอาหารเหล่านี้จะทำให้ฉันไม่ผิดหวังแล้วกันนะ เก๊กไว้ก่อน ฉันจะเลี้ยงคุณเองนะถ้ามื้ออาหารนี้มันไม่ดีน่ะ ได้ฉันจะจดบันทึกเรื่องนี้ไว้แล้วกัน อาหารมาเสิร์ฟแล้วจ้า นี่ เอาล่ะ กินได้เลย ลองดูสิ ฮะ เมนูนี่มัน กินสิลูกเอ้ย พ่อ เอออาหารที่พ่อเคยทำให้กินนี่หว่า หืม มันไม่อร่อยเหรอครับอาจารย์ลูก อ๋อไม่อ่ะ มันดีมากเลยล่ะ ผมพร้อมจะกินละ คุณพูดถูก งั้นลุยมาเลย อืมยำยำยำอืมอร่อยจริงๆนะเนี่ยอร่อยไม่เปลี่ยนแปลง อะไรที่ทำให้คุณตัดสินใจประกอบอาชีพในฮอลลีวูดแล้วคุณไป คุณชอบที่จะได้ทำหน้าที่ใช่ไหม ตัวฉันเองก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่น่ะ เนื่องจากการดำรงชีวิตของฉัน ฉันจึงทำหน้าที่เพื่อครอบครัว และเริ่มอาชีพนักแสดง ตอนแรกที่ฉันรับตัวละครที่แสดงที่มีอยู่ในตอนนั้นเองอ่ะ มีช่วงเวลาหนึ่งที่ซอมบี้กำลังเป็นที่นิยม ฉันจึงทิ้งเครื่องสำอางไว้หลายวันเพื่อกลายเป็นซอมบี้ และวิ่งไปทั่วฉากในฐานะการแสดง จนถึงตอนนี้ ฉันยังคงคิดว่าการกระทำของซอมบี้ของฉันประสบความสำเร็จมากเลยล่ะ แบบเนี้ย <laughs> คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเฮฮาดีนะ และคุณมีหุ่นที่ดีมากอ่ะ หากคุณประกอบอาชีพในท้องถิ่น และบริษัทตัวแทนที่เชื่อถือได้ ตัวคุณจะกลายเป็นดาราใหญ่อย่างแน่นอน <laughs> จริงสิ จริงๆแล้วฉันก็ขอขอบคุณประธานลู่นะ และผู้อำนวยการในการชื่นชมฉันน่ะ เนื่องจากฉันยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่ ฉันจึงไม่รู้ว่าจะได้รับบทสำคัญเมื่อไหร่น่ะ อวยพรให้กับคุณโดยการใช้ชาประธานลู่ อ๋อ ในฐานะพันธมิตรความร่วมมือเจตจำนง ความร่วมมือของลู่จะมอบทรัพยากรที่ดีที่สุด เพียงแต่ว่ามีบางสิ่งที่ผมต้องการที่จะให้คุณซื่อสัตย์นะคุณไป มันคืออะไรเหรอ ขอถามหน่อยได้ไหมว่าใครคือพ่อของลูกคุณน่ะ นี่มันอะไรกันน่ะ ไปจีก็เข้าร่วมงานแถลงข่าวของแรปฟองด้วยงั้นเหรอ นี่เจรับไม่ได้ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นนักแสดงคนที่สอง เธอมีคุณสมบัติยังไงในการเข้าร่วมงานแถลงข่าว หากเธอมีบทบาทเพียงเล็กน้อยในนั้นน่ะหุ่ยคุณไม่ได้ดูสคริปต์ที่อัปเดตแล้วใช่ไหม บทบาทในการเล่นของเธอเพิ่มขึ้นมาก เฮ้ไปจือเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ เธออาจจะได้รับคำนิยมเร็วกว่าคุณในขนาดช่วงปีแรกๆก็ได้นะ ให้ตายสิอย่าเลวนั่น อืมแขนอีกละ เหมิงหมาคอร์ปอเรชั่น ฉันจะไม่ยอมนิ่งเฉยหรอก ฉันจะไม่ยอมให้นางนี่เข้าใกล้ลู่จือเฟิงเด็ดขาด ภาพถ่ายของเสี่ยวเคอร์และเสี่ยวไอพร้อมแล้วดูนี่สิประธานหลิว หืม สมกับเป็นพันธมิตรของฉันจริงๆ พวกเขาดูมีสมรรถนะสูงขนาดนี้เลยเนี่ย ว้าวสวยน่ารัก เด็กสองคนนี้เกิดมาเพื่อมีหน้าตาสำหรับการถ่ายรูปชัดๆอ่ะ ฉันฉลาดจริงๆที่พาพวกเขา มาเป็นดาราวัยเยาว์เนี่ยฉันภูมิใจในตัวเองมากฮะ นี่คุณ แต่คุณมันแย่มากที่ได้ลงนามในสัญญาจากนี้ไปคุณจะต้องรับผิดชอบในการค้นหาดวงดาวและฉันจะจัดการสัญญาเองเข้าใจเปล่า โอเคโอเคโอเคครับคุณจะรับผิดชอบสัญญาทั้งหมด นับจากนี้เป็นต้นไปคุณแอนนี่ อืมไปเสียแค่คนนี้ถูกคนๆจริงนะ ฉันเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนนะอืม อืมจะว่าไปเสี่ยวเคอร์ในภาพนี้น่ะหืม เหมือนเด็กในภาพที่คุณเคยแสดงให้แผนกเสื้อผ้าของเราดูนะ ช่างบังเอิญเกินไปเปล่าอ่ะ หืม เฮ้ยจุบต่อก่อนเฮ้ยเฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เหมือนกันจะกระแกะ เฮ้ยพวกเขาดูเหมือนกันทุกประการเลยอ่ะเหมือนอย่างกระแกะเลยอย่างกับโคนกันมา เอ๊ะแล้วเด็กอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนไปเสี่ยวเคอร์ในภาพปัทหลิวใครอ่ะ เขาเป็นพี่ชายของลูกพี่ลูกน้องของฉันน่ะ ลูกจือหยุน และอีกคนนึงเป็นผู้นำคนปัจจุบันของลูกกบน่ะ ลูกจือเฟิง พี่ชายลูกพี่ลูกน้องของฉันด้วยอ่ะ ฮะ เขาก็คือคนที่มีเรื่องอื้อฉาวมากมายนั่นน่ะเหรอ ลูกชายคนที่สองของครอบครัวลูก ที่ถูกส่งไปต่างประเทศเมื่อหกปีที่แล้ว ด้วยความร่วมมือของลูกกรุ๊ปนะนะ เป็นไปได้ไหมว่าไปเสี่ยวเคอร์เป็นลูกชายของลูกจือหยุนน่ะฮะ เดี๋ยวจะว่าไป สมาชิกครอบครัวของไปจือ ไม่ทราบพ่อของเด็กทั้งสองไม่ทราบพ่อของเด็กทั้งสองจ้ะ เข้าใจนะจ๊ะ อืมจะว่าไปมันอาจจะใช่ป่ะ ประธานหลิวนี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากเลยนะ เราควรแจ้งให้กับประธานลู่ทราบดีเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะขอคิดก่อนอืม ไม่อ่ะ ไม่สิ เนื่องจากนี่เป็นเรื่องร้ายแรง ฉันจะตรวจสอบก่อนเพื่อความปลอดภัย ใช่ควรจะตรวจสอบก่อนพวกเขาอาจจะดูเหมือนกันน่ะ หากนี่เป็นลูกของจือหยุนหมายความว่าไปจือและ น้องชายของฉันเป็นคนรักกันมาจากไหนวะเนี่ย ใช่แต่ตัวไปจือไม่เคยบอกว่าเธอเกี่ยวข้องกับตระกูลลู่นี่มันแปลกนะ และผู้หญิงคนนี้ก็กำลังเข้าใกล้ลู่จือเฟิง แรงจูงใจของเธอคืออะไรกันแน่นะ ฉันละสงสัยจริงๆเลย อาจจะเป็นประธานลู่แทนก็ได้นะ เนื่องจากทั้งคู่เป็นพี่น้องฝาแฝดกันจึงดูเหมือนกันไง อะไรแบบเนี้ย เป็นไปไม่ได้หรอกลูกลูกน้องของฉันลู่จือเฟิงน่ะ เขาเป็นคนรอบคอบและฉลาดมาก เขาจะมีลูกอยู่ข้างนอกไม่ได้เด็ดขาด นี่เป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับครอบครัวลู่และ ลู่กรุ๊ปนะ ตัวฉันจะต้องตรวจสอบตัวตนของไปจือและไปเสี่ยวเคอให้ได้โดยเร็วที่สุด